สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แม่ทัพภาคที่ 3 ได้ติดตามการพัฒนาแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่บริเวณคลองแม่ข่าชุมชนระแกงตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่พลโทประสานแสงสิริลักษณ์แม่ทัพภาคที่ 3 และคณะ ลงพื้นที่ติดตามการฟื้นฟูภูมิทัศน์คลองแม่ข่าช่วงสะพานระแกง เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาฟื้นฟูลำคลองแม่ข่าให้มีความสะอาด สร้างความสุขให้กับประชาชน โดยแม่ทัพภาคที่ 3 กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราโชบายในการแก้ไขในสิ่งที่ผิด และฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองให้สะอาด สร้างความสุขให้กับประชาชน รวมทั้งพระราชทานแนวทางตามหลักการทรงงาน ตามหลักบวร คือการทำงานร่วมกันของบ้านวัด ราชการและจิตอาสา ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่มีลำคลองที่มีความสำคัญก็คือคลองแม่ข่าค่ะ ไปต่อที่ภารกิจสกัดกั้นสิ่งเสพติดนะคะ กองกำลังผาเมืองได้ร่วมกับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย ไปตรวจยึดยาบ้าได้ 3 ล้านเม็ดในพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ พลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ หลังเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เวลา 20:30 น.สถานีเรือเชียงแสนหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 และกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 327 ได้ตรวจยึดยาเสพติดยาบ้าจำนวน 15 กระสอบ รวมจำนวน 3 ล้านเม็ดค่ะ พร้อมกับของกลางเป็นเรือกาบเครื่องยนต์ติดท้ายเพลายาวจำนวน 1 ลำ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง หลังสำนักสงฆ์บ้านสวนดอก ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย หน่วยจึงได้นำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงแสน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ไปติดตามบรรยากาศการต้อนรับน้องทหารใหม่กันบ้างนะคะ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้จัดพิธีต้อนรับทหารใหม่ และเปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2566 เพื่อยกย่องให้เกียรติ และแสดงไมตรีจิตแก่ทหารใหม่ทุกนาย ในโอกาสที่พวกเขาได้เสียสละมารับใช้ประเทศชาติอย่างสมเกียรติค่ะ พลตรีเสด็จอาคจักรเสนาธิการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานในพิธีกล่าวต้อนรับและเปิดการฝึกทหารใหม่ประจำปี 2566 ผลัดที่ 2 ในส่วนของหน่วยรบพิเศษโดยเสนาธิการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้ให้โอวาทแก่ทหารใหม่ให้มีความเข้มแข็งอดทนเพื่อเป็นกำลังหลักของชาติตามความมุ่งหมายของกองทัพบกพร้อมยกย่องและให้เกียรติแก่ทหารใหม่ทุกท่านนอกจากนั้นยังเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างทหารใหม่กับทหารเก่าและผู้บังคับบัญชาเพื่อให้น้องๆทหารใหม่ได้คลายความวิตกกังวลนะคะในการเข้ามารับราชการทหารโดยถือว่าทหารใหม่ทุกนายเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติแม้ในยามที่ประเทศชาติต้องประสบภาวะวิกฤตใดๆก็ตามสถาบันทหารยังเป็นที่พึ่งสำคัญของชาวไทยในทุกโอกาสเสมอมาค่ะ นอกจากนี้นะคะกองทัพบกก็ได้ดูแลน้องทหารใหม่ในทุกมิติรวมถึงการช่วยเหลือครอบครัวด้วยค่ะโดยที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 3 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ได้นำน้องคนเล็กของกองทัพบกกลับไปเยี่ยมครอบครัวนะคะแล้วก็เตรียมการช่วยเหลือในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยเพื่อให้น้องทหารใหม่ได้คลายความกังวลในระหว่างการฝึกเพราะว่าเขาคือน้องคนเล็กของครอบครัวกองทัพบกค่ะ พันโทกชกรเบญจกุลผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 3 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 พร้อมด้วยคุณชมพูนุชเบญจกุลประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารปืนใหญ่ที่ 3 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวทหารใหม่ครอบครัวของพลทหารธีรดลธรรมพลกรังทหารใหม่ผลัดที่ 2 ปี 2566 บ้านซับอย่างตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเพื่อที่จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องทหารใหม่และครอบครัวนะคะที่มีฐานะยากจนและได้สอบถามสภาพความเป็นอยู่เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือค่ะนอกจากนี้ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับครอบครัวน้องทหารใหม่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวเพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะทั้งนี้หน่วยได้เตรียมให้ความช่วยเหลือในด้านการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับน้องทหารใหม่เพื่อให้มีบ้านพักอาศัยที่ปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยค่ะ ด้านกรมทหารม้าที่ 3 ได้ฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยมวยไทยนะคะให้กับทหารใหม่ผลัดที่ 2 ปี 2566 เพื่อให้น้องทหารใหม่ได้เรียนรู้เทคนิคเรียนรู้วิธีฝึกปฏิบัติการป้องกันตัวศิลปะแม่ไม้มวยไทยศาสตร์การต่อสู้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมและกีฬาประจำชาติที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยรวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพร่างกายทหารใหม่ให้แข็งแรงด้วยค่ะทั้งนี้นะคะได้กำหนดห้วงเวลาการฝึกเป็นวันละ 1 ชั่วโมงจำนวน 3 วันต่อสัปดาห์ในวันจันทร์อังคารและพฤหัสบดีให้กับน้องทหารใหม่โดยมีชุดครูมวยไทยจากค่ายมวยกองทัพภาคที่ 3 ควบคุมดูแลทำการฝึกตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้กองทัพบกก็ยังคงเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 นะคะมียอดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องล่าสุดมีผู้สนใจสมัครแล้ว 11,239 คนค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ของกองทัพบกได้เผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 ยอดรับสมัครณวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 พบว่ามีผู้สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น 11,239 คนค่ะจากจำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้น 29,081 คนแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว 148 คน กองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว 15,332 คน กองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว 270 คน และกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว 289 คนค่ะทั้งนี้นะคะผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ค่ะผู้สมัครสามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้นะคะได้รับสิทธิค่าตอบแทนและสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการค่ะอีกทั้งก่อนที่จะปลดประจำการก็จะได้รับการอบรมความรู้ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคนเพื่อที่จะออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะ
ความภาคภูมิใจครั้งสำคัญของกองทัพบก กับการเป็นเจ้าภาพจัดงานยิ่งใหญ่ระดับภูมิภาคอาเซียนในประเทศไทย 3 กิจกรรมสำคัญ พบกับการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียน ASEAN Armies Rifle Meet หรือ AARM ครั้งที่ 31 ณ สนามยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบก ศูนย์การทหารราบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 16-25 พฤศจิกายนนี้ การประชุมผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียน ASEAN Chief of Army Multilateral Meeting หรือ ACAM ครั้งที่ 24 และการประชุมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนายทหารประทวนอาวุโสกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียน ASEAN Sergeant Major Annual Meeting หรือ ASMAM ครั้งที่ 11 ณ โรงแรมดุสิตธานี หัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี 22-25 พฤศจิกายน AARM ACAM ASMAM สานสัมพันธ์ความร่วมมือทางทหาร เพื่อผลประโยชน์และความมั่นคงอย่างยั่งยืนแห่งประชาคมอาเซียน ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ ACAM AARM ASMAM 2023.rta.mi.th Facebook 31st AARM 24th ACAM 11 ASMAM และ TV5 HD
กลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะในวันนี้กำลังพลกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการใช้อาวุธในระหว่างการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 31 ที่ในวันนี้ค่ะเขาได้จัดขึ้นในรูปแบบของทีมผสมกองทัพบกประเทศอาเซียนค่ะ วันที่ 2 ของการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 31 หรือ AARM 2023 แล้วนะคะซึ่งจัดขึ้นภายในศูนย์การทหารราบค่ายธนรัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งวันนี้เป็นการทดสอบในแมตช์ที่ 2 ค่ะเป็นรูปแบบการยิงต่อเป้าแผ่นเหล็กโดยไม่มีการนับคะแนนทีมไหนยิงเป้าแผ่นเหล็กล้มลงหมดก่อนก็จะเป็นทีมที่ชนะไปค่ะแต่ว่าการแบ่งทีมนั้นจะแบ่งออกเป็นทีมผสมกองทัพบกประเทศอาเซียน 8 ทีมได้แก่ทีม Alligator ทีม Bears ทีม Cobra ทีม Eagle ทีม Fox ทีม Lions ทีม Shark และทีม Tigers แต่ว่าในประเภทปืนกลนั้นจะแบ่งออกเป็นแค่ 4 ทีมเท่านั้นนะคะโดยที่ทุกทีมจะมีนักยิงปืนจากทุกประเทศและมีนักยิงปืนที่ทั้งทำคะแนนได้สูงและทำคะแนนได้ไม่สูงอยู่ร่วมทีมเดียวกันค่ะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดการสานสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิควิธีการในการใช้อาวุธแต่ละประเภทและที่สำคัญนะคะทำให้เกิดมิตรภาพระหว่างผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบจากทุกประเทศอีกด้วยซึ่งการทดสอบแมตช์ที่ 2 ในวันนี้นะคะยังไม่เสร็จสิ้นค่ะเป็นเพียงการทดสอบเพื่อหาทีมที่จะไปทดสอบรอบชิงชนะเลิศในช่วงพิธีปิด AARM 2023 ซึ่งจะมีคณะผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนมาร่วมรับชมด้วย คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะก็จะมีการเปิดการประชุมผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 24 ที่โรงแรมดุสิตธานีจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งหากจะพูดถึงการประชุมผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนหรือ ASEAN Chief of Armies Multilateral Meeting หรือ ACAM ที่จัดขึ้นมา 23 ครั้งแล้วในปี 2566 นี้เป็น ACAM ครั้งที่ 24 ซึ่งประเทศไทยกองทัพบกไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะคะซึ่งการจัดการประชุมในครั้งนี้จะเป็นห่วงเดียวกับการ ทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกครั้งที่ 31 ค่ะซึ่งการประชุม ACAM จะเป็นเวทีที่ใช้ในการสานสัมพันธ์และหารือถึงประเด็นความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะก่อให้เกิดความร่วมมือในมิติด้านความมั่นคงและมิติอื่นๆค่ะสำหรับการประชุม ACAM ครั้งที่ 24 นี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไรและในครั้งนี้จะมีประเด็นหารือที่สำคัญอย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวทหารททบ 5 ค่ะ
ในปี 2543 ที่มีการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียน Asian Armies Rifle Meet หรือ AARM ครั้งที่ 10 ซึ่งกองทัพบกไทยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นผู้บัญชาการทหารบกเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ได้เชิญกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนเข้าร่วมกิจกรรม AARM จนครบ 10 ประเทศ โดยเพิ่มกองทัพบกกัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา และเวียดนาม และริเริ่มให้มีการจัดการประชุมผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียน Asian Chief of Armies Multilateral Meeting หรือ ACAM ขึ้นเป็นครั้งแรก เนื่องจากมีแนวคิดว่าในโอกาสที่ผู้นำกองทัพบกของประเทศอาเซียน ได้มาพบกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อร่วมพิธีปิด AARM ครั้งที่ 10 จึงควรมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ระหว่างกัน นอกจากการพบปะกันตามพิธีทางการทูต ซึ่งเดิมเป็นการพบปะในระดับทวิภาคีเท่านั้น กองทัพบกไทยจึงเสนอการจัดการประชุมระดับพหุภาคีขึ้น ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากประเทศสมาชิก และยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
ในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนกันเกือบทุกปีนะครับเพราะนั้นทุกปีก็จะมีการจัดแล้วก็หมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพก็จะได้มา รู้จักสนิท
ใช่ค่ะ
คุ้นเคยกันมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากที่แต่ละประเทศเขามีการพบปะ แลกเปลี่ยนการเยือนในระดับ ทวิภาคีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของประเด็นหัวข้อที่ เจ้าภาพหรือว่าผู้ที่จัดการประชุมในปีนั้นๆเนี่ย นำมาเนี่ยก็คือจะเป็นประเด็นในส่วนของในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการทหารแล้วก็ในเรื่องของความร่วมมือกัน ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกศึกษาและการขยายความร่วมมือที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนด้วยกันว่าในอนาคตเนื่องจากเราเผชิญกับภัยคุกคามหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะภัยคุกคามที่เป็นลักษณะไฮบริดนะครับในส่วนของกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันต้องมาร่วมมือกันอย่างเช่นภัยคุกคามที่เกี่ยวข้องกับบรรเทาสาธารณภัยเรื่องภัยพิบัติหรือว่าแม้แต่เรื่องของการแพทย์นะครับนอกจากเรื่องความร่วมมือทางด้านการทหารที่ผมเรียนบอกแล้วเนี่ยก็ในส่วนนี้เราต้องการที่จะให้ผู้บัญชาการทหารบกในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับเป็นการสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันแล้วก็เป็นการทำอะไรที่เป็น ในลักษณะ อาเซียนด้วยกันครับ
อย่างไรก็ตามในปี 2563 ถึง 2564 เป็นห่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งกองทัพบกบรูไนและกองทัพบกเมียนมาได้งดการจัดการทดสอบ AARM แต่ยังคงมีการจัดการประชุมผบ.ทบ.กลุ่มประเทศอาเซียนด้วยระบบประชุมทางไกลผ่านจอภาพ สำหรับในปี 2566 การประชุม ACAM ครั้งที่ 24 มีขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ ณ โรงแรมดุสิตธานีหัวหินจังหวัดเพชรบุรี โดยมีผู้บัญชาการทหารบกชาติสมาชิกอาเซียน หรือผู้แทนเข้าร่วมการประชุมประกอบด้วยพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกไทยเป็นเจ้าภาพ พลจัตวาฮาจิโมฮัมหมัดชานอนนิซามบินสุไลมานผู้บัญชาการทหารบกบรูไนพลเอกเมาโซพันผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาพลตรีพันแสงบุญพันรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพสปป.ลาวพลเอกดาตุกมูฮัมหมัดฮาฟิซุดอิดินบินจันทันผู้บัญชาการทหารบกมาเลเซียพลโทเฮียนวินหัวหน้าส่วนการฝึกทางทหารกองทัพบกเมียนมาพลโทรอยกาลิโดผู้บัญชาการทหารบกฟิลิปปินส์พลจัตวาเนียวชินวีเดวิดผู้บัญชาการทหารบกสิงคโปร์พลโทอาวุโสเหงียนวันเหงียรองประธานเสนาธิการเวียดนามและพลโทอัฟเฟตเดนีดีตูเจจเรกองทัพบกอินโดนีเซียโดยทุกชาติเข้าร่วมประชุมพหุภาคีในหัวข้อการประชุมหลักคือ Armies Cooperation to Reinforce Asian Centrality ความร่วมมือของกองทัพบกเพื่อส่งเสริมความเป็นแกนกลางของอาเซียนนอกจากนี้ยังมีการประชุมแลกเปลี่ยนประสบการณ์นายทหารประทวนอาวุโสกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนหรือ ASMAM คู่ขนานกันเพื่อเป็นไปตามผลการประชุมผบ.ทบ.กลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ 11 ในปี 2553 ที่ประเทศมาเลเซียที่จัดมาแล้ว 10 ครั้งโดยในการประชุม ASMAM ครั้งที่ 11 ที่กองทัพบกไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ได้เชิญนายทหารประทวนกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนประเทศละ 2 นายร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกันในห้วงเดียวกับการประชุม ACAM ในหัวข้อการประชุมหลัก Armies Cooperation to Reinforce Asian Centrality Roles of Asian Sergeant Majors ความร่วมมือของกองทัพบกเพื่อส่งเสริมความเป็นแกนกลางของอาเซียนบทบาทของนายทหารประทวนอาวุโสกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียน
ในส่วนของ ASMAM หรือว่าการประชุมระดับนายทหาร ประทวนอาวุโสนะครับมาประชุมร่วมกันเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาได้มาเจอกัน แล้วก็มีการพูดคุยกันแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ในส่วนของหัวข้อในการที่จะพูดคุยกันนะก็จะสอดรับสอดคล้องกับหัวข้อที่ผู้บัญชาการทหารบกอาเซียนมาประชุมร่วมกันด้วยในลักษณะนี้ บางส่วนก็สามารถที่จะนำขึ้นมาเป็นนโยบายของกองทัพก็ดีนโยบายในความร่วมมือกันก็ดี ในส่วนของกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันเองก็จะไปในทิศทางเดียวกัน
และพิธีเปิดการประชุมผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนหรือ ACAM ครั้งที่ 24 กองทัพบกได้เรียนเชิญนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมและมีกิจกรรมสำคัญประกอบด้วยการบรรยายพิเศษผู้บรรยายเกียรติยศพลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัจอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดสมาชิกวุฒิสภาการประชุมพหุภาคีและพิธีส่งมอบการเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุม ACAM ครั้งที่ 25 ให้กองทัพบกฟิลิปปินส์ตลอดจนการหารือทวิภาคีของผู้บัญชาการทหารบกชาติอาเซียนและการจัดกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่นของประเทศไทยโดยกำลังพลกองทัพบกสู่สายตาผู้นำกองทัพบกชาติอาเซียน
ในส่วนของผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยก็จะมีการประชุมที่เรียกว่า bilateral ก็คือทวิภาคี อันนี้ก็จะเป็นการประชุมที่2ประเทศที่จะมีการพูดคุยกัน ต่อยอดจากการประชุมช่วงเช้านะครับว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะ มีการพูดคุยกันพูดถึงความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นหรือว่าขยายความร่วมมือกิจกรรมต่างๆที่จะร่วมกันในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกการศึกษาหรือว่าการแลกเปลี่ยนในระดับสูงถึงระดับกลางจนถึงในทหารระดับประทวนนะครับพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าร่วมมือกันแก้ไขปัญหาหรือว่าสิ่งท้าทายที่พูดถึงครับ
อย่างไรก็ตามทั้งเวทีการประชุม ACAM ASMAM และ AARM เป็นกิจกรรมสำคัญในการดำรงความร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันการไว้เนื้อเชื่อใจกันบนพื้นฐานแห่งมิตรภาพของผู้นำกองทัพบกชาติอาเซียนที่จะช่วยให้เกิดการแก้ไขปัญหาภัยคุกคามข้ามชาติที่ทุกชาติเผชิญร่วมได้คลี่คลายลงอย่างเป็นรูปธรรมต่อเนื่องเพื่อร่วมการเสริมสร้างภูมิภาคอาเซียนให้มีความมั่นคงและสงบสุขอย่างยั่งยืนทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้หน่วยทหารหลายหน่วยได้ประชาสัมพันธ์การสมัครสอบคัดเลือกเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกนะคะรวมทั้งกองกำลังบูรพาก็ได้ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วด้วยค่ะเพื่อเป็นการสานฝันให้แก่น้องๆนักเรียนชายแดนมุ่งสู่เส้นทางของนักเรียนนายร้อยนะคะโดยมีน้องเบียงที่เป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 4 มาบอกเล่าถึงวิธีการสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกด้วยค่ะ เริ่มกันที่กองกำลังบูรพานะคะโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 2 ร่วมกับผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนคลองหาดพิทยาคมจังหวัดสระแก้วค่ะดำเนินการประชาสัมพันธ์แนะแนวเชิญชวนการรับสมัครเข้าสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกกรณีพิเศษประจำปีการศึกษา 2567 ทางระบบออนไลน์ให้กับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนคลองหาดพิทยาคมตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะโดยกิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 200 คนค่ะ
ข่าวดีสำหรับน้องๆที่อยากจะสอบเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกนะครับหรือนักเรียนนายร้อยแบบพวกพี่ๆนั่นเองตอนนี้เนี่ยเปิดรับสมัครสอบแล้วนะครับโดยในปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษกว่าทุกปีเพราะว่าเปิดรับสมัครถึง2รอบเลยแล้วรอบนี้เนี่ยสมัครฟรีด้วยนะครับเป็นรอบโควต้านั่นเองแต่ว่าก็สามารถสมัครสอบได้ทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสมัครสอบกันเลยดีกว่า
เปิดรับสมัครสอบแล้วไม่รู้เหรอ จริงเหรอพี่
ฮะ
จริงในเว็บโรงเรียนไงเดี๋ยวพี่พาไปดู
ที่ไหนอะ
จะเข้าโรงเรียนก่อน
ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยให้เข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า CRMA กดเข้าไปอันแรกเลยนะครับจะเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียน จะเห็นว่ามีรายละเอียดสำหรับการรับสมัครอยู่นะครับน้องๆสามารถเข้ามาอ่านกันได้ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่คำว่าสมัครสอบตัวสีเขียวนี่นะฮะพอกดเข้ามาแล้วก็จะมีเอกสารที่น้องๆจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการสมัครสอบนะครับให้น้องๆกดโอเคแล้วก็มาที่กรอกใบสมัครจะขึ้นหน้านี้นะครับน้องกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ได้เลย และส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของน้องนะครับก็จะมีการอัปโหลดภาพของน้องนะครับแล้วก็เอกสารที่น้องๆต้องเตรียมมารวมไปถึงข้อมูลของบิดาและมารดาด้วยนี่ก็เป็นการเลือกสนามสอบนะครับแล้วก็เลือกโควต้าที่น้องๆต้องการใช้ในการสมัครนั่นเอง ส่วนข้อมูลเอกสารเนี่ยถ้าตอนนี้น้องๆยังมีไม่ครบนะครับสามารถส่งย้อนหลังได้นะฮะนี่ก็ส่งข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสมัครง่ายมากๆเลย อย่าลืมนะครับน้องๆรอบนี้เนี่ยสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย หลังจากนี้เนี่ยจะมีรอบทั่วไปอีกนะครับแต่ว่าเอารอบนี้ก่อนละกัน ซึ่งถ้าหากว่ารอบทั่วไปเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแจ้งให้น้องๆทราบโดยเร็วนะครับอย่าลืมมาสมัครสอบกันเยอะๆนะครับน้องๆ
มาถึงช่วงวันนี้ในอดีตแล้วนะคะ 22 พฤศจิกายน ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้ในอดีต 22 พฤศจิกายน 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการเฝ้า รับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยในกรุงเทพมหานคร และในส่วนภูมิภาค เพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงาน สถานศึกษา และเพื่อเป็นประโยชน์ในทางราชการ วันนี้ในอดีต 22 พฤศจิกายน 2492 วัดราชนัดดารามวรวิหาร หรือวัดราชนัดดา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน โดยกรมศิลปากร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใช้พื้นที่ด้านหลังของลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์สร้างเป็นวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี พระนัดดา และได้พระราชทานชื่อว่า วัดราชนัดดาราม ที่มีจุดเด่นของวัดคือโลหะปราสาท ซึ่งปัจจุบันมีแห่งเดียวในโลก หมดเวลาของ We Are Soldiers วันนี้แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุม และทีมงาน We Are Soldiers ทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ